ทำอะไรกันคะ พวกคุณทั้งสอง
ฮะ
ซ่อมไม่โง่เนี่ย
หืม
เมื่อวานปลาติดเพียบเลย
ต้อมไอ้โง่เนี่ยเหรอหันมาหน่อยดิไอ้โง่
วันนี้ วันนี้ไม่เหลือ
ฮะ
เนี่ย
อะไรนะ
<laughs> ทำไม
โง่มีรูนะ
เห็นไหมไอ้โง่ขาด พ่อบอกว่าปลาติดเพียบอือหือ
ไม่เห็นสักตัว
ไม่เห็นสักตัว
แล้วมันขาดสิ
เอามันขาดไงนั่นคือสาเหตุ
นี่เรียกมาคือจะโชว์ว่ามีปลาว่างั้น หืม
อาจจะมีนะ
มันจะเหลือป่ะจะไปปล่อยบ่อ
อุตส่าห์เดินมาตั้งไกลเลยนะ
เออ
หวังว่าจะเห็นปลาสักตัว
ว่า
อุ้ยตัว
ว่า
อุ้ย
อ่ะ
เต็มหน้าเราเลย
อ่ะ หวังว่าจะมีนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ
อ่าแล้วพ่อลงแล้วนะฮะ
เออ ไม่เคยลงผมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โค้ชไม่เขาโค้ชเขาไม่ลงเล่นกันไง
อีกแล้วอ่ะมุกเนี้ยเอ้ย
<laughs> เป็นคำแก้ตัวที่แบบ
ไอ้โค้ดไอ้โค้ดนี่มันประจำโค้ชขี้เกียจเลยโค้ชตัวเนี้ย <laughs> มาลุ้นนี่ว่านะเราจะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ลงไว้เมื่อสองวันก่อน
น่าจะได้เมื่อวานก่อนเยอะนี่หาย
เห็นพ่อคุยโม้บอกโหปลาฮุบฮับฮุบฮับนะเมื่อกี้ยังไม่
น่าจะได้ บอก
แล้วกระมังจะจมลงไป
เห็นอะไรเลยนะ เฮ้ยเอาจริงเดี๋ยวจะยืนในนี้จริง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยน้ำหนักพ่อเฮ้ยเฮ้ยพ่อทำได้ไงเนี่ยลดน้ำหนักเหรอ
เอ้าพ่อ
เฮ้ย
น้ำมาได้
เล่นอะไร ไอเราก็นึกว่าเป็นแบบอลาดินนะมันพรมวิเศษลอยได้แหมกะละมังวิเศษเอาไม่อยู่นะ
ซ่อมไม่โง่
ซ่อมไม่โง่นะ
ไม่ได้แค่ซ่อมไอ้งูน่าจะต้องซ่อมกระมังนั่นแหละจะพังอยู่แล้ว
ต้องซ่อมตัวเองด้วยนะทางนั้น
<laughs> ต้องซ่อมกระมังนั่นแหละ
ตกลงไปนะ ฮะ
ตาย
มันตายตอนน้ำท่วมนี่หว่า
อะไรอ่ะ
มันมีปลาอยู่ฮะ
ปลา
มีใช่ป่ะเฮ้ยตื่นเต้นอย่างนี้
ใช่ ดูดิ เน่าเลยเปื่อยเลย
เฮ้ยหืมกลิ่นหึงเลยอะ
เฮ้ยตัวเล็ก
หลอกให้ดีใจนะว่าเห็นเห็นเห็นสรุปว่าไงคะ
นี่ครับก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ <laughs> ว่างเลย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เลือดสาดกระจายนะโคลนสาดกระจาย
มันเป็นศิลปะ
แกล้งดึงแกล้งแกล้งดึงแล้วก็แกล้งปล่อยลงไป
แล้วเวลากู้ภัย
เฮ้ยต่อนะ
หนักกิโลเลยพ่อ
เฮ้ยไหวปะเนี่ยโอ้โห ดึงช้างขึ้นมาจากน้ำ
นี่
เราเจอแล้วนะทางออกของปลานี่เองนะพ่อเขาให้ปลาเข้ามาวิ่งเล่นแล้วก็ออกไปใช่ป่ะ
อ่าเป็นสวนสนุกประมาณนั้นแบบเข้ามาชมใช่พิพิธภัณฑ์
มาชมมาชม
ดูเอา
ใหญ่แบบเอาหัวมุดเข้าไปได้เลยอ่ะ
ไหน ตัวใหญ่มากเลย
โอ้อืดเลยอ่ะ
โอ้ มาดู
ตักขึ้นมาดิช้ำมาพิสูจน์ศพกันหน่อย
โอ้ โห
ทำไมตักอย่างนั้นล่ะ
มันตักไม่ได้
อืมอือหื
อือหื
อ
ตัวนี้แข็งทื่อเลย
อ
อือหือ
ยังกระดับ lightsaber
ปิดจมูกไว้เหม็นแน่นอน อือหือเฮ้ย
ดูดิโคตร ตัวนี้แบบแข็งโป๊กเลยอ่ะ
นี่ มันปลาดุกจริงๆเลยมันซีดนี้อย่างกับปลาฉลาม
ดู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 
พ่อ พ่อ
<laughs> ตัวมันแบบแข็งทื่อเลยนะ
เอาไปให้พ่อดูดิ
เหม็นมากเลยทุกคน เนี่ย
พ่อ ดูปลา
อืดแบบอืดกี่วันแล้วเนี่ย
ปลามันอืดอ่ะ
มันไม่มีสีความเป็นปลาดุกเลยดิ
ดูดิ
นี่ดิ
ว่ามันแข็งมากเลยอ่ะ
อือหือแข็งโป๊กเลย
ให้ดูปลาอืด
แข็งกระดกกระเด้งเลย โอ้ เฮ้ยนี่มันดาบไมครับ ไมครับรุ่นใหม่
ทำไมมันลอยไง
ไม่ ดูดิ
ลอยมา
มันคือดาบซามูไรฮะ
อ้าปากด้วย
ตายแล้ว
มัน
เออของมันอ้าปากของมัน
อย่าแย่เหม็นแค่
เราไปทิ้งดีกว่าแต่ มันแข็งมากเลยตัวมัน
ยิ่งมาอยู่ในช่องฟิตอีก
ดูดิ
เล่นอะไรเนี่ย
มันเอาไปลงน้ำอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ วิชา วิชา
แล้วไม่จับทำไม
เอาไปทิ้งไง
ก็ปล่อยมันลอยไปเหมือนเดิมก็ได้
เอาไปเราจะทำปุ๋ยได้ไหมเนี่ย
เป็นบ้าอะไรเนี่ย เอากลับ เอาไป เอาไปเพื่อ
อ่ะเหม็นมากเลย
แล้วก็ยังจะถือเพื่ออะไรพี่แชมป์ป้าบอกเขาแตกนี่ ก็แค่ปล่อยมันไปว่าจะเอากลับไปทิ้งไปทิ้งไหนวะงงสมองจริงงงใจแม่งงใจ